สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครคิเคียวนะ คิเคียวจะเป็น Striker นะครับ ที่เป็นสาย Supporter แล้วก็ยืนข้างหลังนะ ตัวละครนี้นะครับ จะเป็นตัวละครที่โจมตีม่วง แล้วก็เกราะเป็นสีเหลือง ขนาดจากมากพื้นที่ในเมือง มีบทบาทนะครับ หลักๆเลยจะเป็นลงเรดบอสคุโระคาเงะนะที่กำลัง run อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ตัวละครที่สำคัญมากๆในการลงเรดบอสตัวนี้เพื่อที่จะทำแต้มได้สูง มาดูที่ skill นะครับ skill อี เอ็กซ์ ใช้ cost ห้านะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงนะ เมื่อใช้นะครับจะลดค่าพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่ในพื้นที่กากบาทนะครับ ซึ่ง จริงๆผมผมมองเป็นเครื่องหมายบวก แต่เข้าใจได้ว่ามันแปลมาจาก คำว่า cross นะครับ แปลว่ากากบาทได้แล้วก็แปลว่า ไม้กางเขนก็ได้เช่นกันนะ ในภาษาอังกฤษนะครับ ระยะเวลาที่ติดลดป้องกันนะครับ สามสิบ วินาทีนะลดป้องกันเป็นที่เรียกว่าห้าเนี่ย ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำความเสียหายด้วยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมา skill พื้นฐานนะครับ อันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพโจมตีม่วงนะครับ ให้กับฝ่ายเราที่อยู่ในรัศมียกเว้นตัวเองนะครับ ทุกๆ สามสิบห้า วินาที ระยะเวลาที่ buff ก็ ยี่สิบห้า วินาที โดยที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตามจำนวนฝ่ายเราที่อยู่ในรัศมีนะครับ รัศมีณที่นี้คือรัศมีวงกลมรอบตัวของคิเคียวนะครับ มันก็กว้างประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ถ้าตัวละครอยู่ห่างกันมากเกินไปในระยะ ไม่อยู่ในระยะก็จะไม่ได้ จะได้ buff น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะ เอฟเฟกต์นะครับจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนพันธมิตรนะครับ ที่อยู่ในปาร์ตี้เราที่อยู่ในรัศมีนั่นแหละ หนึ่งคนนะครับ อันนี้ที่เรียกว่าสิบนะหนึ่งคนจะ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองคน สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และก็สามคนขึ้นไปนะครับ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเข้าใจว่า ตัวละครที่ได้รับ buff จะเป็น ทุกตัวได้รับ buff หมด แต่ว่าผลที่ได้เนี่ยจะได้เฉพาะ เพิ่มโจมตีให้กับโจมตีม่วงเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวที่ได้ buff ไป แต่ถ้าไม่ใช่โจมตีม่วงก็ เหมือนได้ไปเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมสังเกตจากการที่เมื่อน้องใช้ skill เนี่ย เห็นว่ามันมีมันจะเป็นเครื่องหมายเกล็ดหิมะขึ้นที่หัวนะครับ ซึ่งทุกตัวที่อยู่ในระยะก็ขึ้นหมดทุกตัวถึงแม้ตัวนั้นจะไม่ใช่โจมตีม่วงก็ขึ้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละคือ ได้ไปก็ ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับ เพราะว่า buff นี้มีผลกับเฉพาะตัวโจมตีม่วงเท่านั้นนะครับ แต่ไม่นับตัวคิเคียวเองนะครับ อันนี้ย้ำอีกที ต่อมานะครับ skill ติดตัว เอาเป็นติดตัวธรรมดาก่อนนะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีขึ้นนะครับ ที่เลเวลสิบ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นติดตัว plus นะครับ หรือว่าทำปืนสองนั่นแหละ จะได้ระยะเวลาเอฟเฟกต์อันตรายคือระยะเวลาของ debuff หรือ ซี ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยนะ ก็ต่อมา skill รองนะครับ skill รองจะเพิ่มค่าโจมตีนะครับ ที่เลเวลสิบจะเพิ่ม สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สามสิบ วินาที เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ให้ เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ชื่อว่าฟูรินคะซันนะครับ หนึ่งอัน เมื่อ buff หนึ่งทีก็ได้ไปหนึ่งอัน จะเก็บสูงสุดได้สามสูงสุดสามอัน นั่นแปลว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณนาทีครึ่งก็คือ เก้าสิบ วินาที ถึงจะเก็บ buff ได้ครบสามอันนะครับ แล้วก็ไอ้คำบรรทัดล่างๆเนี่ยมันจะอ่านเข้าใจยากมากเลย เดี๋ยวผมแปลให้ฟังแล้วกัน อันนี้เข้าใจว่าอาจจะแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า มันก็เลยลำดับการใช้คำมันก็เลยดูงงๆนะครับ เบ็ดเสร็จก็คือ หากใช้ skill อี เอ็กซ์ ของคิเคียว เมื่อหลังจากที่ได้รับ buff เอฟเฟกต์ฟุรินคาซันครบสามอันแล้วเนี่ย buff นั้นจะหายไปนะครับสามอันนั้นจะหายไป แลกกับ skill ค่าใช้ไอ้ค่าคอร์สเนี่ยที่ใช้ skill อี เอ็กซ์ ของฝ่ายเรานะครับ ลดลงหนึ่งแต้ม ยกเว้นตัวคิเคียวนะครับ ตัวคิเคียวจะไม่ได้รับ buff ไอ้ลดค่าคอร์สนี้ แต่ตัวอื่นจะได้รับหมดเลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์มีแค่นี้ ก็คือหยิบหยิบไอ้ buff สามอันนั้นน่ะ ถ้าเก็บครบสามอันแล้วใช้ skill อี เอ็กซ์ ของคิเคียวปุ๊บทุกตัวที่เหลือจะได้ลดค่าคอร์สหนึ่งหน่วยนะครับ แต่ที่มันน่าสนใจจริงๆ อันหลักๆก็คือเพิ่มค่าพลังโจมตีนั่นแหละนะก็โดยรวมตัวละครนี้ณปัจจุบันอบอกก่อนว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เพราะงั้นผมแล้วผมไม่ได้ติดตามเนื้อหาของเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วย เพราะงั้นผมจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอนาคตเลยนะครับ อันนี้คือรีวิวจากในมุมมองคนที่เล่น global อย่างเดียวนะครับ ผมเห็นว่าตัวละครนี้เนี่ยมันก็ลงได้แต่ raid บอสคุโรคาเงะนั่นแหละ ถ้าคุณคุณไม่ได้กะจะทำแต้มในโหมดนี้ก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะครับ ตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องเปิด หรืออย่างน้อยก็อาจจะที่จริงยืมเพื่อนเอาก็ได้นะครับ เป็นตัวละคร supporter ที่ต้องพึ่งพา ดี พี เอส ตัวอื่นๆนะครับ เพราะนางทำ damage ด้วยตัวเองได้น้อยมากๆ แต่เน้น support ให้เพื่อนซะมากกว่านะ ก็ส่วนตัวแล้วผมโชคดีนะครับ ที่เปิดได้ตัวนี้ภายใน สามสิบ roll นะ ก็แนะนำว่าใครที่งบน้อยข้ามตัวนี้ไปได้เลยนะครับ เราไปหายืมเพื่อนเอาแทน แต่ยกเว้นแต่ว่าคุณจะทำแต้มแล้วคุณต้องยืมยืมตัวอื่นของเพื่อนมาอีก นั่นแปลว่ามันยืมได้ทีละตัวใช่ไหม คุณก็ต้องเลือกเอาอะนะ ก็บอกว่าทุกคนจะโชคดีและผ่าน ตัว raid boss คุโรคาเงะอินเตนนี้กันอย่าง สวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคน